สวัสดีครับ พบกับ Car of No กันอีกครั้ง วันนี้เราจะนำเสนอเรื่องอะไร เชิญรับฟังกันได้เลยครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงาน ช่วยกันกดแชร์กันด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ บริษัทคาวาลิโนมอเตอร์จำกัด ตัวแทนจำหน่ายและซ่อมบำรุงรถยนต์เฟอร์รารี่อย่างเป็นทางการแต่เพียงผู้เดียวในประเทศไทย เปิดตัว Ferrari แปดหนึ่งสอง Superfast ซึ่งเป็นรถ Ferrari ที่เร็วที่สุดในประวัติศาสตร์ของแบรนด์ และยังเป็นรถ วี สิบสอง Series ที่เป็นการเฉลิมฉลองการครบรอบ เจ็ดสิบ ปี ของตำนานม้าลำพองที่เริ่มต้นขึ้นเมื่อปี หนึ่งเก้าสี่เจ็ด อีกด้วย สำหรับ Ferrari แปดหนึ่งสอง Superfast ได้สะท้อนให้เห็นถึงยุคใหม่ของเครื่องยนต์ Ferrari วี สิบสอง โดยต่อยอดมาจากรุ่นที่โด่งดังในอดีตเช่น เอฟ สิบสอง Berlinetta และ เอฟ สิบสอง ที ดี เอฟ ซึ่งรถรุ่นใหม่นี้ได้ถูกพัฒนามาเพื่อลูกค้าที่ต้องการรถยนต์ Ferrari ที่แรงและพิเศษที่สุด โดยเป็นรถสปอร์ตที่มีสมรรถนะสุดยอด ทั้งบนถนนและในสนามแข่ง แต่ก็ยังมีความสะดวกสบายเพียงพอ ที่เจ้าของสามารถที่จะได้รับประสบการณ์ที่ครบถ้วน ในส่วนของการออกแบบ เจ้าม้าลำพอง แปดหนึ่งสอง Superfast ออกแบบโดย Ferrari Styling Center และมีดีไซน์ที่เป็นนิยามใหม่ สำหรับรถ วี สิบสอง เครื่องวางหน้าของ Ferrari ด้วยเส้นสายและรูปทรงที่มีความสปอร์ตสูง รูปทรงโดยรวมจะเน้นความเป็น fastback คือมีรูปทรงแบบ Two Box และด้านท้ายที่สูงเหมือน สามหกห้า จี ที บี โฟร์ จากปี หนึ่งเก้าหกเก้า การออกแบบด้านข้างช่วยทำให้ท้ายรถดูสั้นลง ในขณะที่ซุ้มล้อที่ใหญ่นั้น บ่งบอกถึงพลังอันมหาศาลจากเครื่องยนต์ วี สิบสอง ไฟหน้าเป็นแบบ แอล อี ดี ที่ฝังเข้าไปในดีไซน์ของช่องดักลมบนฝากระโปรงหน้า และเป็นการออกแบบที่เน้นย้ำถึงพลังของ วี สิบสอง ด้วยเช่นกัน ที่ด้านท้ายของรถมีไฟท้ายทรงกลมสี่ดวง เป็นดีไซน์ที่เป็นเอกลักษณ์ของ Ferrari ทำให้รู้สึกถึงความดุดัน และทำให้ทั้งห้องโดยสาร และสปอยเลอร์ดูต่ำลง เช่นเดียวกับใน Ferrari ทุกคัน รูปทรงและหลักอากาศพลศาสตร์ตลอดทั้งคัน เป็นการแก้ไขปัญหาทางเทคนิคต่างๆ ด้วยนวัตกรรมใหม่ๆ เห็นได้จากด้านหน้ารถแบบมัลติฟังก์ชัน ที่มีการใช้อุปกรณ์แอโรไดนามิก เช่นช่องลมแบบ Active ที่ด้านใต้หน้ารถ และที่ด้านท้ายซึ่งมีการทำ Aerodynamic Bypass เพื่อเพิ่มแรงกดให้กับตัวรถ และมาพร้อมกับสีใหม่ คือ Rosso Settanta ซึ่งเป็นสีแดงที่ทำมาในโอกาสครบรอบ เจ็ดสิบ ปีของ Ferrari ส่วนภายในห้องโดยสาร ออกแบบมาเพื่อที่จะให้เข้ากันกับดีไซน์ภายนอก ที่มีแนว extreme แต่ยังคงไว้ซึ่งพื้นที่ และความสะดวกสบาย ห้องโดยสารใหม่มีความเป็นสปอร์ตและแหวกแนวมากขึ้น ดูเร้าใจและภูมิฐาน สง่างามและสุขุม แผงหน้าปัดโอบกว้างไปถึงช่องแอร์กลาง เบาะนั่งมีความสปอร์ต และเข้ากับสรีระมากขึ้น มาพร้อมกับระบบ เอช เอ็ม ไอ ใหม่ พวงมาลัยใหม่ รวมไปถึงปุ่มควบคุมต่างๆ ระบบ Infotainment และระบบปรับอากาศใหม่ ขุมพลัง วี สิบสอง ของเจ้าม้าลำพองรุ่นนี้ มาพร้อมกับความจุขนาด หกจุดห้า ลิตร ที่ผลิตกำลังได้สูงสุด แปดร้อย แรงม้า ที่ แปดพันห้าร้อย รอบต่อนาที แรงบิดสูงสุด เจ็ดร้อยสิบแปด นิวตันเมตร ที่ เจ็ดพัน รอบต่อนาที เครื่องวางหน้าเป็นมาตรฐานใหม่ใน segment Mid Front Engine Sport Car ทำให้รถมีอัตราส่วนกำลังต่อความจุเครื่องยนต์ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบสาม แรงม้าต่อลิตร ซึ่งทำให้ไม่มีรถยนต์เครื่องวางหน้ารุ่นอื่นมาเทียบชั้นได้ พละกำลังจากเครื่องยนต์ที่ผนวกเข้ากับเสียงจากท่อไอเสียอันสุดจะเร้าใจ ที่มาจากความจุที่เพิ่มขึ้น โดย แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของแรงบิดทั้งหมด สามารถเรียกใช้งานได้ตั้งแต่ สามพันห้าร้อย รอบต่อนาทีเป็นต้นไป ทำให้ขับง่าย และเร่งความเร็วได้ดีตั้งแต่รอบต่ำๆ สมรรถนะที่เกิดขึ้นนี้มาจากการใช้หัวฉีด Direct Injection ที่มีแรงดันสูงถึง สามร้อยห้าสิบ บาร์ เป็นครั้งแรกในเครื่องยนต์สมรรถนะสูงของ Ferrari และการจับคู่กับท่อ ไอ ดี แบบแปรผัน ที่นำมาจากรถแข่ง เอฟ วัน ที่ใช้เครื่องยนต์ เอ็น เอ โดยในส่วนของระบบเกียร์แบบคลัตช์คู่ มีอัตราทดเกียร์ที่เจาะจง และใช้ระยะเวลาเปลี่ยนเกียร์ขึ้นและลงที่รวดเร็วขึ้น ทำให้การตอบสนองของคันเร่งนั้นฉับไวขึ้นด้วยเช่นกัน จุดเด่นสำคัญนอกจากขุมพลังที่จัดจ้าน นั่นคือระบบการควบคุมการทรงตัว ที่ให้ความมั่นคงในทุกช่วงความเร็ว Ferrari แปดหนึ่งสอง Superfast มีระบบควบคุมที่ล้ำหน้า เป็น Ferrari คันแรกที่มีระบบ อี พี เอส เมื่อถูกติดตั้งอยู่ใน Ferrari ความพิเศษจึงเกิดขึ้น และดึงประสิทธิภาพสูงสุดของรถออกมาได้ การรวบรวมระบบควบคุมการทรงตัวอิเล็กทรอนิกส์ทุกระบบเข้าด้วยกัน รวมไปถึงระบบ Side Slip Control เวอร์ชัน ห้าจุดศูนย์ ใหม่ล่าสุด ทำให้พละกำลังเพิ่มขึ้น แต่ยังสามารถควบคุมได้ง่าย และมีความสนุกในการขับมากขึ้น เท่านั้นยังไม่พอ นี่ยังเป็นครั้งแรกที่ระบบควบคุมที่พูดถึงมานี้ มาพร้อมกับระบบ Visual Short Wheelbase สองจุดศูนย์ ที่นำมาจาก เอฟ สิบสอง ที ดี เอฟ และเป็นการพัฒนาซอฟต์แวร์เพิ่มเติม ที่จะช่วยในด้านของความว่องไวของรถ และช่วยลด Response Time ของรถลงอีกด้วย สำหรับราคาจำหน่ายของ Ferrari แปดหนึ่งสอง Superfast อยู่ที่ สามสิบล้านแปดแสน บาท ส่วนรุ่นที่เพิ่มออปชั่น อยู่ที่ สามสิบเอ็ดล้านห้าแสน บาท นำเข้าและจัดจำหน่ายโดยบริษัทคาวาลิโนมอเตอร์จำกัดเท่านั้น ถ้าถูกใจโปรดกดไลค์ ถูกใจมากมากโปรดกดแชร์ ก็จบกันไปแล้วนะครับ ในคลิปต่อไปเราจะนำเสนอเรื่องอะไร โปรดติดตามกันด้วยนะครับ